Ooh, yeah. Oh, ooh, yeah. Oh, oh. Ooh, no.
ฉันนั้นอยู่นี่ เธอนั้นอยู่ไหน
แล้วเธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาหนูหลง
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นัดค่ะ
แพลวค่ะ
เขียนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์จีนมฟลค่ะ แต่ตอนเนี้ยที่นัดสงสัยก็คือศูนย์จีนมฟลก็คือมีสถาปัตยกรรมจีนมากมายเลยนะคะ ที่สวยงามมาก แต่เราก็อยากรู้ว่าแล้วในอาเซียนเราอ่ะมีสถาปัตยกรรมใกล้เคียงกับแบบนี้ไหมคะ
ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าจีนกับประเทศอาเซียนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาเนี่ยตั้งแต่ยุคราชวงศ์เลย ซึ่งผ่านทางการศึกษาการเผยแผ่ศาสนาหรือว่าการค้านะคะ แต่เมื่อเกิดการเมืองภายในเนี่ยทำให้มีจีนเนี่ยอพยพไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั้งในอาเซียนแล้วก็ในโซนยุโรปนะคะ ซึ่งในอาเซียนเนี่ยก็ในประเทศต่างๆเนี่ยทำให้เราสามารถเห็นจากสถาปัตยกรรมต่างๆ ผ่านชาวจีนพ้นนะคะ แล้วสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีเอกลักษณ์พิเศษอะไรไหมคะพี่เกียน
แน่นอนค่ะ มีคำตอบแน่นอน เพราะว่าสถาปัตยกรรมจีนนะคะ ก็จะมีลักษณะเด่นก็คือมีการวาง ลักษณะที่สมมาตรระหว่างเส้นกึ่งกลางหรือเรียกว่าจงโจเซียน และมีลักษณะลานกว้างตรงกลางเรียกว่าย่วนจื่อนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็ยังจะมีเอกลักษณ์อื่นๆผสมผสานอยู่ด้วยกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เฟิงสุยหรือว่าฮวงจุ้ยที่คนไทยเรียกกัน หรือจะเป็นในเรื่องของนิยายปรัมปราสัญลักษณ์นิยม หรือจักรวาลวิทยาก็มีเช่นกันค่ะ
อืม
ถ้างั้นวันนี้เราก็เดินไปหลงด้วยกันไหมคะ
ได้เลย เพราะว่าขนาดอยู่ที่นี่เรายังหลง และอาเซียนเราจะ ไม่เหลือหรอ ต้องให้เพื่อนๆแนะนำแล้วแหละ
ได้
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นไปไป
ไป
ถึงเราจะหลงแต่ประเทศที่เราไม่หลงก็คือไทยแลนด์โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่พระที่นั่งเวหารจำรูญ ตั้งอยู่ภายในพระราชวังบางปะอินสร้างขึ้นเมื่อปี 1889 โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ค่ะ เป็นพระที่นั่งสองชั้นที่มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมจีน โดยมีชื่อในภาษาจีนตามสำเนียงชาวไทยว่าเทียนเม่งเต้ย หรือตามภาษาจีนกลางเรียกว่าเทียนหมิงเตี้ยน โดยถือเป็นพระที่นั่งองค์สุดท้ายที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ซึ่งภายในพระที่นั่งจะมีห้องต่างๆ มากมายที่สามารถใช้ได้เสมือนบ้านหลังหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งภายใน พระราชวังนี้จะมีการตกแต่งด้วยพระป้ายจารึกที่มีอักษรจีนและศิลปะจีนที่สื่อความหมายต่างๆ รวมถึงมีตาหยินหยางและแกะ หยินหยางแกะสลักอ่อนและตกแต่งที่มีความสวยงามประณีตค่ะ ต่อไปเราจะขอส่งไม้ต่อให้กับเพื่อนๆได้พาเที่ยวในประเทศต่างๆในอาเซียนค่ะ ไปเลย
ถัดมานะคะก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะสำหรับประเทศมาเลเซียนะคะ เราก็จะพูดถึงปิงเฉิงจีเลอซือหรือเรียกว่าวัดเก๊กลกสีค่ะ เก๊กลกสีนะคะ เป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในเมืองปีนังค่ะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีคศ 1890 จากการสนับสนุนของนักธุรกิจชาวจีนเชื้อสายแคะค่ะ ซึ่งวัดเก๊กลกสีนะคะ ถือเป็นหนึ่งในจุดหมายที่สำคัญของผู้แสวงบุญชาวพุทธที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งหนึ่งเลยค่ะ โดยจุดเด่นของสิ่งก่อสร้างภายในวัดเก๊กลกสีนะคะ ก็คือเจดีย์พระพุทธรูปหมื่นองค์ที่มีความสูงถึง 7 ชั้นค่ะ ซึ่งเจดีย์นี้นะคะมีอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือเจดีย์พระราม 6 ค่ะ เนื่องจากสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ของประเทศไทยนะคะ ได้พระราชทานทุนทรัพย์ในการสร้างเจดีย์แห่งนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ โดยที่เจดีย์แห่งนี้นะคะ มีพระพุทธรูปหมื่นองค์เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนานิกายมหายานตามแบบจีนค่ะ ทั้งนี้นะคะ เอกลักษณ์ของเจดีย์นี้ก็คือมีการผสมผสานสถาปัตยกรรมของทั้ง 3 ชาติเข้าด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยแบบเมียนมานะคะ ในส่วนยอดของเจดีย์ค่ะ แล้วก็แบบไทยในตัวอาคารตรงกลาง แล้วก็แบบฐานที่มีลักษณะแปดเหลี่ยมเป็นของประเทศจีนค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของสองนิกายก็คือพุทธมหายานและพุทธเถรวาทที่ประสานเอาไว้ด้วยกันในสิ่งก่อสร้างแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ถัดมานะคะคือมัสยิดมูฮัมหมัดเฉิงฮู ตั้งอยู่ในเมืองปาเลมบังของจังหวัดสุมาตราใต้ ประเทศอินโดนีเซีย เป็นมัสยิดที่ชาวจีนเชื้อสายมุสลิมนิยมมาสักการะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เจิ้งเหอ แม่ทัพชาวจีนเชื้อสายมุสลิมที่เคยเดินทางเข้ามาที่ปาเลมบังถึง 4 ครั้ง เพื่อสำรวจภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยราชวงศ์หมิง อีกทั้งยังสร้างคุณูปการแก่ชาวพื้นเมืองในการจับโจรสลัดเฉินจูอี้ โจรสลัดชาวฮกเกี้ยนที่ได้เข้ามารุกรานในพื้นที่ ซึ่งสถาปัตยกรรมของมัสยิดแห่งนี้นะคะ มีองค์ประกอบของศิลปะท้องถิ่นหลากหลายแขนง ทั้งจีน มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติในบริบทสังคมของอินโดนีเซียค่ะ
มาถึงที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เราต้องมาดูที่วัดเซบูเตาอิส Temple ค่ะ หรือที่ในภาษาจีนเราเรียกกันว่าซูวูติงกวงเป๋าเตี้ยนนั่นเองนะคะ เป็นวัดที่เกิดขึ้นในชุมชนชาวฟิลิปปินส์เชื้อสายจีนนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1972 ค่ะ ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะรูปแบบทรงสูงยาวนะคะ ในตัวเรือนมีหลายชั้นค่ะ มีการตกแต่งด้วยสีสันต่างๆ มากมายนะคะ แล้วก็สามารถเดินเข้าจาก บริเวณรอบๆผ่านทางเดินได้ทั้ง 3 ทางค่ะ โดยวัดแห่งนี้นะคะ ถือเป็นสถานที่บูชาที่สำคัญของชาวลัทธิเต๋า ซึ่งเป็นลัทธิของนักปรัชญาจีนโบราณที่มีชื่อว่าเล่าจื้อนั่นเองค่ะ ผู้คนนะคะมักนิยมเดินทางมาสักการะในวันพุธและวันอาทิตย์เป็นหลักค่ะ โดยทางเดินในที่แห่งนี้นะคะ จะมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ประกอบไปด้วยบันได 81 ขั้นนะคะ ซึ่งบันได 81 ขั้นตรงนี้นี่เองค่ะ ที่สื่อถึงคัมภีร์เต๋าทั้ง 81 บท และการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้นะคะ จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนจะต้องล้างมือและเดินเท้าเปล่าเข้าไปข้างในสถานที่ค่ะ ตามธรรมเนียมของที่นี่นะคะ ก่อนขอพรค่ะ จะต้องมีการโยนแท่งไม้ทั้งสองแท่งให้หงายขึ้นก่อน จึงจะสามารถขอพรได้ค่ะ และถ้าหากว่าแท่งไม้ทั้งสองแท่งนี้นะคะ ไม่หงายขึ้น เชื่อกันว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการขอพรค่ะ แนะนำให้เดินทางมาอีกครั้งในโอกาสถัดไปนั่นเองนะคะ
ถัดมานะคะเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วของสิงคโปร์สร้างขึ้นในปี 2007 นะคะตั้งอยู่ในบริเวณไชน่าทาวน์เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์โดยออกแบบภายในอย่างงดงามและจะแสดงงานพุทธศิลป์พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์โดยมีอายุยาวนานกว่าหลายพันปีและชื่อนี้นะคะได้มาจากพระเขี้ยวแก้วด้านซ้ายของพระพุทธเจ้าที่พบใน ที่ฝังพระบรมศพในเมืองกุสินาราประเทศอินเดียและนำมาจัดแสดงไว้ที่แห่งนี้ค่ะ
และสำหรับประเทศบรูไนนะคะ เรามาดูกันที่เถิงหยุน Temple หรือวัดเถิงหยุนนั่นเองค่ะ วัดเถิงหยุนนะคะ ก่อตั้งขึ้นในช่วงปี 1960 ค่ะ โดยวัดเถิงหยุนนะคะ ก็ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่ศรัทธาในกลุ่มชาวจีนเป็นอย่างมากค่ะ ภายในนะคะมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องที่เขียนลายด้วยมือค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสไตล์จีนที่มีความดั้งเดิม และมีกลิ่นไอหอมของควันจากธูปที่ใช้สวดมนต์คุกรุ่นอยู่ในวัดตลอดเวลานะคะ และแน่นอนค่ะว่าวัดเถิงหยุนนี่เองก็เป็นวัดจีนที่เก่าแก่ที่สุดที่มีอยู่ในบรูไนจนถึงปัจจุบันด้วยเช่นกันค่ะ
ต่อมานะคะเป็นพระราชวังหลวงเว้ของเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากจีนเต็มๆเลยก็ว่าได้เนื่องจากถูกปกครองโดยจีนนะเป็นเวลากว่าพันปีนะคะทำให้ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมสีสัญลักษณ์จนถึงตัวอักษรที่เขียนแบบจีนเนี่ยแต่ว่าออกเสียงต่างกันไป ซึ่งตัวพระราชวังเนี่ยมีกำแพงเมือง3ชั้นหรือว่าเรียกว่าอาณาจักรของกษัตริย์ภายในป้อมปราการ กำแพงเมืองชั้นที่1เนี่ยคือป้อมปราการเมืองหลวงชั้นที่2คือป้อมปราการหลวงและชั้นสุดท้ายเนี่ยคือป้อมปราการต้องห้ามซึ่งภายในกำแพงเนี่ยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ทั้ง13พระองค์ของราชวงศ์เหงียน
ค่ะและถัดมาที่ประเทศลาวนะคะ เราก็จะมาดูประติมากรรมทวารบาลแบบจีนสิมวัดล่องคูนกันค่ะ ทวารบาลแบบจีนนี้นะคะ มีการแต่งกายด้วยชุดเกราะตามแบบนักรบ หรือที่เรียกว่าบุ๋นนั่นเองค่ะ และมีการถืออาวุธตามแบบจีน ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะคะ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ปรากฏในศิลปะแบบจีน และแบบจีนที่ประยุกต์ในศิลปะไทย หรือที่เรียกว่าเซี่ยวกางนั่นเองค่ะ ในภาพรวมนะคะ ความผสมผสานและความคล้ายคลึงเหล่านี้ค่ะ มีที่มาจากในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 ในขณะนั้นนะคะ ศิลปะหลวงพระบางได้รับอิทธิพลจากรัตนโกสินทร์เป็นอย่างมากค่ะทำให้รูปทวารบาลแบบจีนตามพระราชนิยมในรัชกาลที่ 3 นะคะ ได้ปรากฏขึ้นมาในแถบนี้นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรนะคะต้องไม่ลืมว่าการที่เจ้านายบางองค์ในราชวงศ์หลวงพระบางเนี่ยค่ะเคยมาเสด็จประทับณกรุงเทพนะคะ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อิทธิพลรัตนโกสินทร์ปรากฏบทบาทอย่างมากในแถบนี้นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเป็นศาลเจ้าฮกเกี้ยนหรือว่าชิ่งฝูกงนะคะเป็นศาลเจ้ามาจู่ที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในเมืองย่างกุ้งของเมียนมาถูกสร้างขึ้นในปี 1861 นะคะมีลักษณะโครงสร้างเป็นไม้แบบฮกเกี้ยนและได้รับการบูรณะใหม่เป็นตัวเรือนแบบอิฐในปี 1903 โดยมีเจ้าแม่กวนอิมเป็นองค์สักการะของวัดค่ะ
แต่ที่เรารู้มาว่าในประเทศกัมพูชามีสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับจีนน้อยมาก ในต่างประเทศจะมีไชน่าทาวน์ที่กลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีลักษณะความเป็นจีนมากที่สุด แต่กลับกันในกัมพูชามีไชน่าทาวน์ที่มันถูกรายล้อมไปด้วยอุตสาหกรรมร้านอาหาร นอกจากอาหารพื้นเมืองแล้วก็จะมีลักษณะของอาคารที่แทบไม่มีความเป็นดั้งเดิมของจีนเลย
เป็นยังไงบ้างคะพี่นัทสำหรับข้อมูลในวันนี้ยังหลงยังงงอยู่ไหมนะ
ก็คือบอกเลยว่าไม่หลงและไม่งงเลยค่ะเพราะว่าเราได้รับข้อมูลแบบจุกๆฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ค่ะงั้นก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ